สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมอัดเทปนี้นะครับไว้ในคืนวันพุธที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ตอนนี้เวลาเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะครับก็กะว่าอัดเสร็จตัดต่อเสร็จก็จะโพสต์ไปนะอาจจะเพื่อนๆอาจจะได้ดูตอนเช้าของวันพฤหัสที่เจ็ดนะหรือได้ดูคืนนี้เลยก็แล้วแต่ว่าใครยังไม่ได้นอนหรือเปล่านะ นะครับในวันนี้ผมจะพูดถึงประเด็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า เราเนี่ยติดโควิดหรือยังนะ เอาจริงๆตอนนี้กลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยตามสืบกันเนี่ยหากันแทบจะไม่เจอแล้วอะนะเพราะว่ามันเป็นกลายเป็น super spread ไปแล้วนะครับตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีความระมัดระวังมีความกลัวนะว่าเออตอนนี้เราติดหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับให้เพื่อนๆฟังว่าเออเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราเป็นโควิดหรือยังนะ แน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ การที่เราจะบอกว่าเราติดหรือเราไม่ติดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือการ testing นะครับ testing ต่างๆซึ่งในวันนี้ผมจะเน้นไปที่การ test เหล่านั้นแหละนะว่าตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ test อะไรบ้างนะครับในการตรวจว่าเราติดเชื้อโควิดหรือยังนะครับมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นในหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาในการ ตรวจหาโควิดนะเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินวิธี rtpcr ซึ่งแน่นอนทุกคนต้องได้ยินนะเพราะว่าเป็นเทคนิคที่เราใช้ confirm คนไข้ที่เป็นโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น test ที่มาตรฐานนะครับ การที่เราจะวินิจฉัยคนคนหนึ่งว่าเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยเราจะต้องใช้ rtpcr นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ rapid test นะที่เราเอา หยดเลือดลงไปตรวจนะเพื่อหาตัว antibody นะจะเป็นตัว ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม นะครับเพื่อจะจะดูว่า เราเคยติดเชื้อมาหรือยังนะครับ ในตอนหลังๆเนี่ยนะครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ อาจจะได้ยินเรื่องของ antigen testing นะครับ นะก็เป็น rapid test แบบหนึ่งแต่ว่าใช้ swab นะจากจมูกเหมือนกันไม่ได้ใช้เลือดนะครับแล้วก็ตรวจหาตัวแอนติเจนของไวรัสนะครับคล้ายๆตัว rtpcr แต่ไม่ได้ละเอียดเท่านะข้อดีคือผลเนี่ยได้รวดเร็วนะประมาณสักสิบห้านาทีเนี่ยรู้ผลเลยแล้วก็ตรวจได้เจอแอนติเจนของไวรัสด้วยเช่นกันนะ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงสาม test เนี้ยให้เพื่อนๆได้ฟังให้ได้เข้าใจนะครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึง test ต่างๆว่าเราเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือยังนะแน่นอนครับว่าอาการนะแล้วก็ประวัติประวัติการตรวจร่างกายและอาการเนี่ยสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกว่าเราเนี่ย ติดโควิด สิบเก้า แล้วหรือยัง อันที่หนึ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือประวัติครับ ประวัติว่าอะไรว่าเรามี close contact นะมีการใกล้ชิดกับคนนะที่ ติดเชื้ออยู่หรือเปล่าหรือได้ไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่าในช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะอย่างเช่นตอนนี้ใครบอกว่าไปสมุทรสาครเนี่ยไปกรุงเทพมหานครไปหลายๆจังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่พื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับแน่นอนนะท่านเข้าไปในจังหวัดเหล่านั้นเนี่ยต้องถือว่าหนึ่งแน่นอนท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงละเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังตัวนะครับตอนนี้กฎหมายต่างๆก็ออกมาเรื่อยๆว่าท่านจะต้องกักตัวหรือเปล่าท่านจะต้องไอโซเลตแยกไปหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ในในแง่ของกฎหมายแต่ผมพูดถึงในแง่ของวิชาการทางการแพทย์นะครับ ถ้าท่านเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงท่านก็เป็นบุคคลเสี่ยงนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งคือประวัติการเดินทางต่างๆนะครับ อันที่สองที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออาการนะครับเพื่อนๆครับถ้าท่านมีอาการเนี่ย นะท่านจะต้องรู้ว่าอาการอะไรนะที่บ่งบอกถึงโควิด สิบเก้า นะซึ่งจริงๆแล้วคลิปเนี่ยผมทำไปแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับก็อยากจะให้ย้อนกลับไปดูนะว่า ลักษณะอาการอาการแสดงนะครับของโควิด สิบเก้า คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับนะใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูนะครับ อาการวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอาการของโควิด สิบเก้า เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในวันที่สองถึงวันที่สิบสี่หลังจากที่เพื่อนๆได้รับเชื้อไปแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่และอาการก็มักจะเกิดประมาณวันที่ห้าโดยค่าเฉลี่ยนะครับอาการก็คือจะมีไข้นะครับบางคนจะมีหนาวสั่นมีไอนะครับมีการหายใจสั้นลงหายใจลำบากขึ้นนะครับมีอาการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับมีกล้ามเนื้อหรือร่างกายที่รู้สึกว่าเจ็บปวดนะ เจ็บกล้ามเนื้อนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับมีอาการปวดศีรษะนะครับ มีจมูกนะรับรสรับกลิ่นได้น้อยลงนะหรือรสรสชาติของอาหารได้ไม่ดีเลยนะครับอันนี้เป็นประวัติหนึ่งที่สำคัญนะครับมีประวัติการเจ็บคอนะมีน้ำมูกไหลมีคลื่นไส้อาเจียนและก็มีอาการท้องเสียนะครับโดยเฉพาะนะอาการที่เกิดขึ้นบ่อยๆที่สุดนะของโรคนี้ก็คืออาการคล้ายไข้หวัดไข้หวัดใหญ่นั่นแหละคือไข้ไอหอบน้ำมูกไหลท้องเสียและก็จมูกรับรสรับกลิ่นได้น้อยลงนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของอาการนะของคนที่เป็นโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้น เพื่อนๆครับถ้าท่านนะไปในพื้นที่ที่เสี่ยงหรือท่านมีประวัติว่าไปใกล้ชิดกับคนที่ ติดโควิด สิบเก้า หรือคนที่ต้องสงสัยก็ตามและท่านมีอาการเหล่านี้นะที่ผมได้บอกไปเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าท่านเนี่ยอาจจะต้องไปตรวจนะครับการที่เราจะไปตรวจเนี่ยนะครับ ก็ถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยแน่นอนเทสต่างๆก็จะค่อนข้างที่จะมาตรฐานมากนะ นะก็คือ rtpcr นะครับบางคนบ่นว่าแพงไงนะพอไปตรวจ rtpcr ทีก็แล้วแต่โรงพยาบาลก็ราคาตั้งแต่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทจนถึง สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับแต่อันนั้นนะต้องถือว่าเป็น test มาตรฐานนะครับอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไว้บ่อยๆว่า rtpcr ก็คืออะไรเหมือนว่ามีโจรเข้าบ้านเรานะเราเข้าไปดูในบ้านเจอโจรอยู่นะอันนั้นชัดเจนใช่ไหมว่าท่านติดเชื้อนะครับอันนั้นก็คือการ test แบบมาตรฐานผมยกเอาไว้วันนี้ไม่พูดให้ฟังนะ rtpcr ข้อดีของเขาก็คือว่า ชัวร์นะเจอแล้วชัวร์ท่านเป็นแน่ๆนะ แต่ข้อไม่ดีก็มีเยอะนะครับก็คืออะไรคือแพงนะครับ แล้วก็ต้องรอผลนะอาจจะต้องรอผลเป็นวันนะช่วงนี้ก็เร็วขึ้นนะวันสองวันก็รู้ผลละนะครับ นะแต่ก็ต้องรออยู่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกท่านครับยังไม่มี test มาตรฐานอื่นใดที่มาทดแทน rtpcr ได้นะครับยังไงก็ตามถ้าท่านจะ confirm ว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่า rtpcr เป็นมาตรฐานที่สุดที่เราจะต้องใช้นะครับนะ ทีนี้มีอีกสอง test ที่ตั้งใจจะพูดให้ฟังก็คือ rapid test นะครับ rapid test เนี่ยตอนนี้ได้มีการพูดถึงกันเยอะนะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไปสั่งนะไปสั่ง rapid test มาจากช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะสั่งมาจากประเทศจีนประเทศอื่นๆบ้างนะครับอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มาตรฐานนะครับเพื่อนๆครับส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มาตรฐานนะการตรวจอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเจอผลลบเทียมขึ้นมาเนี่ยผลลบเทียมก็คือว่าท่านเป็นแต่ท่านตรวจแล้วไม่เจอนะอันนี้น่ากลัวเลยนะน่ากลัวเพราะว่าท่านอาจจะรู้สึกว่ามั่นใจเกินไปแล้วท่านจะออกไปในที่ต่างๆนะจนทำให้ ท่านไปแพร่เชื้อต่างๆได้เพราะฉะนั้นการที่เราไปซื้อช้อปปิ้งออนไลน์มาแล้วเอามาตรวจ rapid test เนี่ยนะครับด้วยตัวเองเนี่ยนะครับต้องขอย้ำนะว่าผลเนี่ยไม่ชัวร์นะครับนะแล้วก็ มาตรฐานเนี่ยยังไม่ได้รับการรับรองมาจากอย.ประเทศไทยก็แล้วกันนะ นะครับเพราะฉะนั้น rapid test ที่ผมจะพูดถึงให้ฟังในวันนี้นะครับผมพูดถึงให้ฟังสอง test test หนึ่งเป็น test antibody test หนึ่งเป็น test antigen นะครับ test antibody ที่เป็น rapid test เนี่ย เหมือนที่เพื่อนๆเห็นในออนไลน์นะที่เจาะปลายนิ้วแล้วก็หยดไปแล้วก็ดูดูขีดต่างๆใช่ไหมว่าเหมือนคล้ายๆการตั้งครรภ์เลยนะ แต่ออนไลน์ผมไม่สนับสนุนนะครับตอนนี้เนี่ยครับมี rapid test ที่ได้มาตรฐานและขึ้นทะเบียนนะเรียบร้อยแล้วนะครับนะวิจัยโดยนัก เทคนิคการแพทย์อาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเพิ่งออกข่าวไปเมื่อสักสองวันที่ผ่านมานี่เองนะ ว่า rapid test เนี่ยได้มาตรฐานให้ผล การตรวจที่ มั่นใจได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลออกเร็วนะประมาณสักสิบห้านาทีรู้ผลเลยเหมือนกันนะ rapid test ของมอนะครับตอนนี้เริ่มผลิตแล้วนะครับประมาณวันละ หนึ่งแสน ชิ้นนะครับนะสิบวันเนี่ยผลิตได้ล้านชิ้นมีประเทศต่างๆที่สนใจจะมาซื้อ rapid test ของจากมอเนี่ยหลายประเทศและติดต่อมานะครับนะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ในประเทศไทยก่อนนะเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็กำลังประสบความยากลำบากอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น rapid test ที่มออันนี้ผมถือว่าเป็น test มาตรฐาน เพื่อนๆก็ถามอ้าวแล้วทำไมไม่เอา rapid test เนี่ยมาใช้แทน rtpcr ไปเลยนะใช้ไม่ได้นะครับทุกท่านครับเพราะว่า อ่า rapid test เนี่ยนะครับเป็นการ test หาตัว antibody antibody คือภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับ นะครับภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ย ไปตรวจเจอเนี่ยไม่ชัวร์เท่าไปเห็นโจรใช่ไหมถ้าเพื่อนๆเข้าบ้านไปอย่างที่ผมบอกเห็นโจรเห็นหน้าเลยนะชัวร์นะแต่ antibody เนี่ยคล้ายๆเห็นร่องรอยอ่ะเห็นร่องรอยการงัดแงะเห็นร่องรอยของ รอยเท้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปเห็นร่องรอยเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่โจรก็ได้นะ <laughs> อาจจะเห็นแค่ร่องรอยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่เจอโจรโดยแท้จริงนะเพราะฉะนั้นใช้ทดแทนไม่ได้ นะอีกอันหนึ่งทำไมถึงใช้ทดแทนไม่ได้ก็เพราะว่า ในการตรวจหา antibody เนี่ยนะครับกว่าร่างกายเราเนี่ยจะสร้าง antibody ขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ยบางทีเนี่ย เราติดเชื้อไปหลายวันละนะนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่รับเชื้อไปใหม่ๆเนี่ยนะครับแล้วเราไปตรวจหาบอก antibody ไม่ขึ้นนะบอกว่าเราไม่เป็นเนี่ยนะครับ ใช้ไม่ได้เพราะว่าบางทีติดไปแล้วไงติดไปแล้วแต่ antibody ยังไม่ขึ้นนะท่านบอกว่าพอตรวจปั๊บบอกไม่เป็นเนี่ยท่านก็ออกไปท่องเที่ยวเลยใช่ไหมไปในที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะไปแพร่เชื้อได้นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปตรวจ rapid test ด้วยการหา antibody เนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ทดแทน rtpcr ไม่ได้นะแล้วอาจจะเกิดเขาเรียกว่าเป็น false negative คือผลลบลวงได้นะครับซึ่งอันนั้นน่ากลัวนะครับนะเพราะฉะนั้นก็รู้เอาไว้แล้วกันนะว่ามีมาตรฐานแบบนี้อยู่นะใช้ได้นะครับในคนที่เอามา screening อะไรกันเอามา screening นะอาจจะตรวจได้เร็วในคนที่กังวลมากๆก็ไปตรวจดูแต่ยังไงก็ตามตรวจแล้วก็ยังต้องกักตัวอยู่ดีนะครับอันนี้ก็คือในแง่ของ rapid test ที่ตรวจ antibody นะ ทีนี้ตั้งใจจะพูดอันนี้แหละครับ rapid test ที่ตรวจแอนติเจนนะ rapid test ที่ตรวจแอนติเจนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มนะนำมาใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาเฉพาะที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับก็มีนะมี rapid test ที่ตรวจแอนติเจนนะครับราคาไม่แพงด้วยนะผลได้เร็วด้วยนะไม่แพงเหมือน rtpcr อย่างที่บอกไป rtpcr ก็ สองถึงสามพัน ถึง ห้าพัน หกพัน ก็มีนะครับแต่ในขณะที่ rapid test ที่ตรวจแอนติเจนนะ นะครับก็ไปหาโจรเหมือนกันแต่ไปหาเศษซากเชื้อของโจรนะครับอันนี้ราคาตกประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเช็คราคาที่โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนะ อันนี้ตรวจยังไงนะครับอันนี้ผมจะเล่าเรื่อง test อันนี้ให้ฟังนะการตรวจแบบแอนติเจนเนี่ยนะครับก็คือการตรวจหาซากของโปรตีนของเชื้อไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะ ไม่ได้ตรวจหา antibody นะครับ การเก็บตัวอย่างส่งตรวจเนี่ยนะครับ ก็จะเก็บจาก nasal swab เหมือนกันนะเขาจะเข้าไปทางรูจมูกหรือในปากก็ได้นะต้องต้องเอา เขาเรียกว่า secretion สารคัดหลั่งที่มาจากหลังโพรงจมูกของเรานะครับคล้ายๆตรวจ rtpcr เลยนะเอาไปแล้วเขาก็จะไปใส่สาร buffer นะพอผสมสาร buffer เสร็จนะครับเขาก็จะไปใส่ในหลอด นะแล้วก็จะมี kit นะเป็นชุดหยดให้หยดสารเนี่ยลงไปนะพอเราหยดลงไปเนี่ยนะครับตัว ตัวชุดการตรวจเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาเป็นเส้นคล้ายๆการตั้งครรภ์เหมือนกันนะแต่อันนี้ไม่ใช่หยดจากจากหยดเลือดนะเพื่อนๆต้องฟังเข้าใจนะเป็น nasal swab นะเพื่อตรวจหาแอนติเจนนะครับ ถ้าขึ้นเส้นขึ้นมาสองเส้นนะ ก็แปลผลว่าท่านติดเชื้อนะคล้ายๆกันนะแต่อันนี้เป็นการตรวจหาแอนติเจนเพราะฉะนั้นการตรวจหาแอนติเจนต้องตรวจหาจาก สารคัดหลั่งหลังโพรงจมูกของเรานะครับนะ ข้อดีคืออะไรข้อดีก็คือว่า ตรวจหาเจอเจอตัวเชื้อนะเป็นโปรตีนของเชื้อนะครับข้อดีอีกอันหนึ่งคือราคาถูกกว่า rtpcr ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเร็วกว่า rtpcr เพราะว่าเราทำการทดลองอันนี้แค่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยได้ละนะครับก็รู้ผลแล้วนะเพราะฉะนั้นในการสกรีนหาคนที่เป็นโควิด สิบเก้า นะครับการตรวจหาแอนติเจนที่เป็น rapid test น่าจะมีการใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่แต่ยังไงก็ตามนะเพื่อนๆครับยังไม่สามารถที่จะเอามาทดแทน rtpcr ได้อยู่ดีนะเหตุผลเพราะว่าการตรวจอันนี้นะครับเราก็จะไปตรวจเจอช้ากว่าอยู่ดีนะการตรวจหาเจอช้ากว่าไปตรวจหาสายพันธุกรรมของไวรัสนะครับแอนติเจนเนี่ยอาจจะต้องกว่าจะ positive ก็อาจจะต้องรอช้ากว่านั่นแหละนะ เพราะฉะนั้น แล้วก็ไม่ได้ complete ทั้งสายแล้วก็มี false positive false negative อยู่ปะปนอยู่บ้างพอสมควรเพราะฉะนั้นถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับเอามาช่วยในการสกรีนนะหาคนที่ติดเชื้อได้นะครับได้ดีเลยแหละแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้น สรุปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ test ที่เราใช้กันในปัจจุบันนะเท่าที่ผมพอจะหาข้อมูลมาบอกเพื่อนๆได้เนี่ยมีอยู่สาม test นะครับอันที่หนึ่งก็คือ rtpcr ซึ่งเป็น test มาตรฐานเลยที่ทางสบคใช้ยืนยันคนที่ติดโควิด สิบเก้า นะครับ นะอันที่สองก็คือ rapid test ที่ตรวจหา antibody นะครับอันนี้ที่มีขายออนไลน์ที่เพื่อนๆจะไปพยายามจะหาซื้อกันแนะนำว่าอย่านะครับที่มอผลิตมามาตรฐานผ่านอย.เรียบร้อยนะครับรู้ผลเร็วราคาถูกหลักร้อยบาทนะ สี่ห้าร้อย บาทเนี่ยตรวจได้ละนะตรวจหา antibody นะใช้เลือดของเราแค่สองหยดตรวจได้ผลข้อเสียก็คือว่ามีผลบวกลบผลบวกลวงผลลบลวงได้อยู่นะครับแล้วก็ sensitivity สู้ rtpcr ไม่ได้นะแต่ราคาถูกกว่านะครับ อันที่สามก็คือเป็น rapid test แบบตรวจหาแอนติเจนนะครับแอนติเจนก็ใช้ใช้การ swab เข้าเอาเอาสารคัดหลั่งที่หลังโพรงจมูกมาตรวจเช่นกันนะแต่ไม่ได้ไปส่ง พี ซี อาร์ นะครับเป็นการทดสอบสั้นๆใช้เวลาแค่สิบห้านาทีเอาเอาสารคัดหลั่งไปหยดใส่ buffer นะครับแล้วก็ไปหยดใส่ชุดการตรวจนะครับรู้ผลเร็ว ราคาถูกนะแต่ราคาถูกในที่นี้ก็คือถูกกว่า พี ซี อาร์ นะแพงกว่า antibody นะครับตกประมาณชุดละประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ ความแม่นยำสูงมากนะครับเพราะเป็นการตรวจหาแอนติเจนนะแต่ข้อเสียก็คือว่าผลเนี่ยนะกว่าจะเจอก็อาจจะช้ากว่า rtpcr นะครับแล้วก็ยังมีผลบวกลวงผลลบลวงได้อยู่ดีนะครับอันนี้ก็เลยเอามาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะว่ารู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโควิด สิบเก้า หรือยังนะครับ ประวัติสำคัญที่สุด อาการ อาการแสดง และการตรวจโรคนะครับ วันนี้ผมสรุปเรื่องเหล่านี้ให้เพื่อนๆฟังหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ ก็คนอื่นจะได้เข้าใจถึงวิธีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกลุ่มของพวกเรานะ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ